Layers
มิลค์ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตตุ๋น เลเยอร์ เลเยอร์มาตั้งตรงนี้ น้ำตก น้ำตก โอ้ มีตั้งเยอะ ใต้ฝานะคะก็จะมีคำคม เหนื่อยกับการเป็นตัวเอง ขอไปเป็นเธอแทนได้เปล่า แล้วก็อันนี้นะคะ เมื่อก่อนเราชอบเพ้อ แต่เดี๋ยวนี้ชอบเธอมากกว่า อะไรยังไง เปิดผอบ วู้ ยังไงต่อ หนึ่ง สอง สาม อู้ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เวอร์ จะเป็นน้ำตกหรือเปล่านะคะ
Five, six, five, six, seven, eight.
ว้าว น้ำตกจริงๆ ค่ะ เยอะมาก
Yeah.
ตกเยอะ อู้ นี่นะคะ ได้มาสามซี่ ก็คือลูกครึ่งนะคะ เนี่ย อ่ะ ถือว่าลูกใหญ่ไหม ใหญ่มาก แล้วก็ชีสเค้กเขานะคะ เดี๋ยวลองชิมสตรอเบอรี่ก่อน อร่อย กล้วยใหญ่มาก ลงได้ถึงข้างล่างเลยนะ ครัมเบิลข้างล่างเลยนะคะ คือซอสช็อกโกแลตคือฉ่ำมาก ช็อกช็อก เข้มข้น แต่ถ้าเทียบสองตัว ชอบสตรอเบอรี่มากกว่า สตรอเบอรี่ควรกินกับดาร์ก บานอฟฟี่ควรกินกับมิลค์ช็อกค่ะ เดี๋ยวขอไปกินยาเบาหวานก่อน
ใส่สองค่ะ ราดซอสหรือแยกซอสคะ อ๋อ แยกค่ะ
มาแล้วออเดอร์ 56 56 อันนี้นะคะ บานอฟฟี่ นี่นะคะ อันนี้ไซส์ S กับ M สตรอเบอรี่ชีสเค้ก